กีฬาสี กีฬาสีเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าคือกีฬาของลูกผู้ชายเลย เพราะแต่ละตำแหน่งหน้าที่นั้นน่ะ มีผลต่อคะแนนหมดเลย ทั้งกองเชียร์ พาเหรด นักกีฬาสำคัญไปหมด เรื่องทั้งหมดมันก็ได้เกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่ม.1 นี่รู้ปะวันนี้ซ้อมขึ้นสแตน ผมก็งงอยู่พักหนึ่งจนถึงเวลาที่เราต้องไปซ้อม ขอให้นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าคณะสีในเวลานี้ด้วยครับ วันแรกเนี่ยพี่เขาก็จะให้เซ็นชื่อ เหมือนกับเป็นการบอกอ้อมๆว่า ถ้าไม่มาซ้อมเนี่ยจะโดนตัดคะแนนรายคน ก็ช่วยไม่ได้หรอกครับ ผมกับเพื่อนก็ต้องเซ็นชื่อไป ซึ่งสีที่ผมอยู่เนี่ยก็คือสีเขียว นั่นแหละครับ สีของผม หลังจากวันนั้นพี่เขาก็สอนร้องเพลงต่างๆ ให้น้องๆได้ร้องกัน แต่ในตอนที่เราได้ซ้อมร้องเพลงเชียร์อยู่ สีอื่นเขาไปถึงสอนท่ากันแล้ว บอกเลยว่าสู้ชีวิตมากๆสีผมเนี่ยมันก็ได้วนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งประมาณ1สัปดาห์ก่อนวันกีฬาสี พี่เขาก็เพิ่งจะเริ่มสอนท่าให้กับสีพวกผม ในขณะที่สีอื่นไปถึงไหนกันแล้ว มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนในสีเนี่ยมันขาดหรือว่ามันไม่มาซ้อมกัน หรืออะไรก็ว่าไปก็ยังพอรับได้ แต่สิ่งที่รับไม่ค่อยได้อย่างหนึ่งก็คือสีอื่นๆ ตอนที่ซ้อมเขาปล่อยกลับบ้าน4 โมงหรืออาจจะช้ากว่านี้นิดนึง ในขณะที่สีของผมปล่อยกลับตอน6 โมง ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลามากๆสำหรับคนที่เขาเข้าสีเป็นประจำไม่ขาดหรือว่าหนีสแตน ในขณะที่เราซ้อมกันอยู่นั้น ยังดีอยู่อย่างหนึ่งที่พี่เขาเอาน้ำหวานมาให้กินแก้เจ็บคอ ในขณะที่สีอื่นไม่มี พอมาถึงวันกีฬาสี ซึ่งมันก็ได้เกิดปัญหาอะไรไม่รู้เกิดขึ้น จากที่ทุกคนจำท่าได้ ก็ต้องมาซ้อมกันวันจริงนั่นแหละ บอกเลยว่าสีเขียวของผมน่ะ สู้ชีวิตและเหนื่อยไม่แพ้สีอื่นเลย แน่นอน พอถึงตอนเชียร์จริง ๆ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเชียร์ลีดเดอร์เอยสแตนเชียร์เอยไม่มีข้อผิดพลาดอะไรมาก ซึ่งมันดีมากๆจนพี่ๆในสีถึงกับร้องไห้ออกมาเลยล่ะครับ พอหลังจากขึ้นสแตนเสร็จก็จะมีกีฬาอะไรนิดๆหน่อยๆ รวมถึงให้ครูมาวิ่งแข่งกันอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมได้รับมากับกิจกรรมกีฬาสีก็คือ ความสามัคคี ความอดทนเป็นสัดส่วนใหญ่ เพราะมันทำให้ผมผิวไหม้และทั้งตัวไหม้เลยทีเดียว ถ้าไม่รวมกับว่าเสียเวลาก็คงเป็นได้คะแนนผ่านกิจกรรมโรงเรียน นี่แหละครับคือดีที่สุดแล้ว พอหลังจากที่ขึ้นสแตนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จบไปด้วยการเปิดเพลงให้เต้น และการปิดงานที่สวยงาม ครั้งนี้เนี่ย สีผมไม่ได้คะแนนเป็นที่หนึ่งของสีทั้งหมด แต่เป็นที่หนึ่งในใจของพี่ๆในสีทุกคน ซึ่งทั้งหมดมันก็ได้จบลงแบบ happy ending นั่นเอง ขอขอบคุณทุกๆ คนที่รับชมและติดตามมาจนถึง 100 Subscribe นะครับ ทุกคนสามารถถามคำถาม Q&A ได้ที่แถบชุมชนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม